บางคนคิดว่า HTRAC คือระบบที่ให้รถขับเคลื่อน4ล้อตลอดการขับขี่ แต่ที่จริงไม่ใช่นะคะ ถึงรถคันนี้จะมีระบบ HTRAC แต่รถจะขับเคลื่อนล้อหน้าก่อนในสภาวะการขับขี่ปกติที่ยังไม่ต้องการแรงยึดเกาะถนนมาก และการขับเคลื่อน4ล้อจะเริ่มต้นอัตโนมัติในสถานการณ์ที่ต้องการและจำเป็นจริงๆเท่านั้น HTRAC เป็นระบบวินิจฉัยสภาพเส้นทางอัตโนมัติ เพื่อเรียกใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อในเวลาที่ต้องการจริงๆ โดยไม่มีส่วนให้ผู้ขับขี่ต้องสั่งการ จึงไม่มีสวิตช์ของระบบให้เห็น เมื่อไหร่ที่ล้อหน้านำไปสู่อาการจะเสียหลักการยึดเกาะ การทำงานของ HTRAC จะเริ่มการตรวจจับความเร็วของรถ และสภาพถนนไปอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นคือเริ่มควบคุมการเบรกระหว่างล้อซ้ายกับล้อขวา เพื่อเรียกระบบมาช่วยควบคุมแรงบิด ระหว่างเพลาหน้าและเพลาหลัง กระจายกำลังให้ฐานล้อและเพลา และเรียกการทำงานให้ล้อหลังช่วยกำลังล้อหน้า และนี่ก็คือ Active Torque Control ของระบบ HTRAC นั่นเอง นี่แหละค่ะ เริ่มการขับเคลื่อน4ล้อโดยอัตโนมัติ
ระบบ HTRAC จะทำงานได้กับสภาพเส้นทางแบบไหนบ้าง
ระบบ HTRAC จะทำงานได้กับสภาพถนนย่ำแย่ ทางลูกรัง ถนนเปียกลื่น ทางโค้งที่อาจเสี่ยงอันตราย และการขับขี่บนเส้นทางที่อาจไม่ใช่ถนนหรือออฟโรด และบนจอหน้าปัดดิจิตอลจะแสดงสถานะกำลังของล้อทั้ง 4 และเมื่อกลับมาอยู่ในสภาพเส้นถนนที่ไม่ต้องการแรงยึดเกาะมากอีกครั้ง ระบบจะคืนสู่สภาพเดิม ให้รถขับเคลื่อนเฉพาะ2ล้อหน้าเหมือนเดิม ย้ำนะคะ นี่คือระบบที่ไม่มีส่วนให้ผู้ขับขี่ต้องยุ่ง แค่ขับเท่านั้นเองค่ะ Palisade ดีเซล 2.2 ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา ก็มีรุ่นย่อยที่มีระบบขับเคลื่อน4ล้อ HTRAC นะคะ คือรุ่น Prestige คันนี้ล่ะค่ะ ราคาจำหน่าย 2,499,000 บาท ยังมีข้อดีและจุดเด่นอีกมากมาย ไม่ใช่แค่มาตรฐาน Euro 5 หรือระบบ HTRAC หรอกค่ะ เป็นเจ้าของวันนี้รับข้อเสนอเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 ดาว 25% 48 งวด ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี และฟรีค่าบำรุงรักษารถตามระยะ 4 ปี หรือ 40,000 กิโล Palisade ดีเซล 2.2 197 แรงม้า ใหญ่แรงหรูสมระดับรับประกันคุณภาพ 7 ปี ทดลองขับที่โชว์รูมฮุนไดบางนาวันนี้ได้แล้วค่ะ ถ้ารู้แล้วว่าต้องทำยังไง หยิบโทรศัพท์เลยค่ะ